ถูกหวยอีกแล้ว ถูกหวย
อยากถูกหวยจะทำยังไงดีครับ
ขอเด็ดๆนะครับเจ้าแม่งวดนี้
โรยโรยโรย
มาไหมมึง
ออกเลยอ่ะ
ต้องโรยอีกโรยอีก โรยโรย
มันจะทาอะไรกันนักกันหนาเนี่ยดูสิตัวกูขาวไปหมดแล้วไอ้คนก่อนหน้าก็มาทาแป้งเย็นหนาวไปหมดแล้วเนี่ยกูอะไปเลยไปเลยรีบไปให้ไวเลย
กูว่าไม่ต้องผ่านต้นไม้ละ กูว่าถูที่ผีเลยดีกว่าน่าจะขึ้นว่ะ
งวดนี้ รถแกคือทะเบียนอะไรฮะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเฮ้ย อ่ะ ซูม3 5 1 3 5 1
เต็มหน้ากูเลยมึงให้เอากระดาษมาเพื่อที่จะจดเลขเขาไงแต่มึงจดที่หน้ากูบี้
คนนี้กำลังมาแรงขึ้นพลังใบ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เห็นไหม
อุ้ยไหน19ขอดูมั่งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ้าวเลขไปเลย
อ้าวยังอยู่
โอ้ยเฮ้ยคุณใครเนี่ย
โอ๊ตไง
ช็อกบี้เดอะสกาวัย89 ปีเสียชีวิตแล้วในซ่อง
เฮ้ยอายุก็เยอะทำไมยังจะเข้าซ่องอีกวะ
เฮ้ยตอนสมัยแกหนุ่มๆกูชอบมากเลยเนี่ย
จริงๆ ทำไมเขาไม่ค่อยมีประวัติอะไรอย่างนี้เลยนะแต่อย่าไปโฟกัสเลย89เฮ้ย89ออกแน่งวดนี้
8998
นิมนต์ครับหลวงพี่
3 3มาแล้ว3มาแล้ว อายุวันโน สุขัง เพลัง ไปแล้วนะโยม
5 แต่มันยังขาดอีกเลขนึงนี่3ตัว อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย พระเหยียบขี้
หลวงพี่
แปลกเลย พระเหยียบขี้358
โอ้ยพิมพ์นี่ก็ซื้อรถใหม่เหรอ
ก็แน่นอนสิฟ้าฉันถูกหวยตั้ง20 งวดติดอ่ะมันก็ต้องทุบรถใหม่แหละป้า
20 งวดติดเลยเหรอ
ใช่
งวดนี้ฝันอะไรอ่ะ
ล่าสุดฉันฝันเห็นหมามันยืนฉี่ และมันยืนฉี่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อด้วยนะ
ที่ไหนร้านสะดวกซื้อไหน
เซเว่น
เซเว่นเหรอ
มาเยี่ยวหน้าร้านหน้าเซเว่นขอบคุณมาก
เนี่ยลองไปตีเอา อุ้ยเป็นไงถูกไหมหมาฉี่อ่ะ
โอ้ยมันจะถูกได้ยังไงล่ะเลขมันออกเนี้ยหมาสี่ขาหน้าเซเว่น7 4 7มันออก3 7มันจะถูกอะไรล่ะ
หมามันฉี่3ขา3หน้าเซเว่น7มันก็3 7ไงถูกกันหมดเลยเนี่ย
ฉันก็ถูก
กูงงเลย ทูบไอ้ไข่ ศักดิ์สิทธิ์ จุด
อ๋อไข่เหรอ
แล้วก็รอ
A few moments later.
มาดูทูบของเรา เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่มีเลขอ่ะ
อ๋อ
หรือมันทูบปลอมโอ้โหอะไรวะอดเลย
ไม่ดูดีๆวะ ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันจะมี เลขอ่ะ มึงมันโง่อุ้ย มึงจำเลข
มันมีเลข
เฮ้ยจะจุดได้ไงโอ้โหชาวบ้านเขาเนี่ย
รุ่นใหม่แล้วฮะไม่ต้องจุดแกะดีทางลัด
เลขมันจะปังเหรอวะไม่จุดอ่ะ
ปัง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 นี่ดอกสุดท้ายดังปรุงแล้วมันก็จะออกมานี่เลขคือ เฮ้ยเอา
เฮ้ยเลขกู
อุ้ยหลานนะ เลขงวดนี้ออกอะไรหลาน ฮะ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เหรอฟังไงเป็นศูนย์วะ
ฮะ ศูนย์ไหนไหมศูนย์อีกแล้ว ปากเหม็นนะเนี่ยโอ้โหนี่เอาไปใช้สเปรย์พ่นคอเบียนพัดนี่ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นใช้ได้บ่อยตามต้องการมีสารสกัดจากธรรมชาติ 11 ชนิดมีสารโพรโพลิสถึง 10% เย็นชุ่มคอหอมของชุมชนเภสัชกรรม
อาปากลูก
เอ้ยลูกฉันยังเด็กอยู่เลยเอามาพ่นอะไรเนี่ยโอ้
อุ้ยหอมสดชื่น ไปเอาเลขจากอึ่งยักษ์ครับ เป็นไงบ้าง
ได้แล้ว
มาแล้วเหรอ
เห็นเลย
เลขอะไรฮะ
6 6ใช่ไหมเนี่ยเลข6
6 6ฮะ6 6
6ชัดมาก
6อันนี้อะไร
9
9อุ้ย
6 9
9 6 9อุ้ยสาธุสาธุเฮ้ยอยากได้3ตัวเลข3ตัว
3ตัว
3ตัว3ตัว
มันเป็นร่องนะมันเป็นหนึ่ง
1 1
6 9 1
6 9 1เอาอะไรลูก เลือกอะไร อะไร
ลังเล
ฮะอันนี้เหรออันนี้เฮ้ยเบอร์เลข2 2 2 2
เอาอีกลูก
อันลูก
เช็คเขี่ยได้ไหมลูกเขี่ย
เฮ้ย เฮ้ย2 8 2 8 2 8
คาบมาลูก คาบ คาบลูกคาบ
โอ้ยบอกได้ตามสั่งเลย
2 8
2 8 2
2 8 0
เฮ้ย
เอามาเลยลูกอาหาร
อาหาร
พ่อป้อนให้ลูก กินหน่อยลูกกินหน่อยลูก
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวลูก
เฮ้ยดูทูบไว้นะ อย่าให้ทูบดับ
ได้
เดี๋ยวกลับไม่ได้
อ๋อ ได้ เฮ้ย มึงเห็นเลขอะไรมั้ง
เจองูว่ะ
งู
งูขดเป็นเลข8
เฮ้ย8มาแล้ว
โอ้
นอนต่อ นอนต่อครับ
ถึงแล้ว งูหายไปแล้วว่ะ
งูหาย
งูหาย
มึงไปหา
หางู
เบ้ เบ้ ไอ้เบ้ไหนอะงูอะ ทู่หมดอีพี่ตายแล้วมึงอายุเท่าไหร่วะ35โอเคขอบคุณมากเพื่อนถ้ากูถูกหวยกูจะมาจับงานศพให้มึง
ถ้าเข้าแล้ว ตอบใช่
เฮ้ยมันขยับ
หยับแล้ว
มาแล้ว
หวยงวดนี้ออกอะไร
อย่า
เดิน
ห้าอีกเลข
เฮ้ย3
5 3
เฮ้ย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 ไปเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงขยับ
ไม่ได้ขยับ
เฮ้ยมึงปล่อยเหรอ
กูปล่อยอ่ะ
เฮ้ย
กูไม่ได้ขยับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดึงเหรอ
ไม่ได้ดึง
เอ้าไม่ดึงแล้วใครดึง
ดึงทำไมอ่ะ
เขาก็เล่นเล่นกันอยู่
ดึงทำไม
โอ้ย
ผี
เวน
ไม่รักดี ควรเขาเล่นเขาหาหวยก็อยู่เนี่ยมาขัดลาบนะ
อีกเลขหนึ่งขออีกเลขหนึ่งเมื่อกี้อะไรนะ
5
5
ไปไหนกันน่ะ
จากสถิตินี่คือหวยงวดที่แล้วเลขท้าย2ตัวงวดที่แล้วคำนวณออกมาบวกค่าคงที่ออกมา6สูตรเลขที่จะออกในงวดนี้คือ8 4 9 7 7 0เลขสุดท้ายมันต้องเป็น3
เฮ้ย เลขอะไร
4
4 8 4 9 7 0 4ขอบคุณมากเพื่อน ไปกันเลย
ถูกคันเดียว
ไอ้พี่ ไอ้พี่ ไอ้ พี่มาที่นี่ เอ้ยมึงคนเมืองโคตรแม่นอ่ะนี่กูซื้อมาพี่ อยากจะไม่บอกเลยยกเลขเฮ้ยกูจะไปซื้อรถไอ้พี่
ดีใจด้วยเพื่อน
เฮ้ยมึงดีใจจะร้องไห้เลย เฮ้ยมึงดีใจร้องไห้เลยวะของมึงอะของมึงอะของมึงอะ
ซองจากวงใน
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เขาล็อกไว้
มันจะออกตามนี้เลยใช่ป่ะ
รู้กันแค่นี้ รับเฉพาะ
เฮ้ย
งวดนี้ รับเฉพาะ
เฮ้ย
ปึ้ง900
00
009
ฮะ
กูก็มี
เอาไปเอาซองมาจากไหนเนี่ย
กูก็ได้เหมือนกันกูซื้อมา
ตรงนี้แหละอุบัติเหตุเกิดบ่อยแยกร้อยศพ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้
มันจะมีเหรอมึง
รอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ยเฮียนจริง
เนี่ยจริง
เฮ้ย
นี่ไง3911911เลขตำรวจ
เฮ้ย
โดนแน่งวดนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
ไปดิมึงรีบไปซื้อ
ช่วย
เป็นไงบ้างครับผมคู่มือมนุษย์วิธีหาหวยเพื่อนมีวิธีหาแบบไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะว่าผมอยากให้คู่มือมนุษย์ตอนหน้าทำเกี่ยวตอนอะไรก็คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ911กูไปซื้อก่อน